พี่น้องครับ สำคัญมากนะครับ เราไม่อาจจะพูดพล่อยๆหรือว่า พูดโดยไม่คิดนะครับ ในสถานการณ์หรือว่าเวลาอะไรเนี้ยนะครับ สำคัญที่สุดนะครับที่เราจะต้อง รักษาและก็ ควรระวังนะครับการพูดพล่อยๆด้วยอารมณ์หรือว่าไม่ว่าจะเราหงุดหงิดหัวเสียเหนื่อย หรือว่าตัดสินใจพูดอะไรโดยไม่คิดนะครับอาจจะเป็นการไม่ถวายเกียรติพระเจ้าหรือว่าดูหมิ่นพระเจ้านะครับในพระคัมภีร์ก็ยังบอกอีกว่าอย่าให้เรานะครับอย่าออกพระนามของพระเจ้าอย่างไม่สมควร นะครับในอพยพบทที่20ข้อ7หรือว่าเฉลยธรรมบัญญัติในบทที่5นะครับข้อ11บอกว่าอย่าออกพระนามของพระเจ้า อย่างไม่สมควร เพราะผู้ที่ออกพระนามพระองค์อย่างไม่สมควรนั้นพระเจ้าจะทรงถือว่าไม่มีโทษก็หาไม่ได้ เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเอซาวนะครับ พูดพล่อยๆหรือว่าพูด ไม่ได้คิดหรือว่าไม่ให้ความสำคัญของสิทธิบุตรหัวปี นะครับ เขาก็ได้รับผลนั้นก็คือพระเจ้าจะทรงถือว่าไม่มีโทษก็หาไม่นะครับหาไม่ได้